อ้ายถึงแล้ว ถึงแล้วปาด
อู้พี่น้องเอ้ย
ปาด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 
ได้แล้ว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  อืมดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วอย่าพาวอย่าพาวเสร็จบัดนี้ตัวใหญ่เลยไว้ไว้ไว้น้องเบลได้แล้วน้องเบล
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับ น้องเบลสาวลาวเนาะทุกคน เฮาก็มาฮอดที่อยู่เป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน แปดริ้ว ฉะเชิงเทรานั่นนี่แหละ บ้านโพเนาะทุกคน ก็คือมื้อนี้มาฮอด เจ็บเบิดหลังทุกคนเอ้ยนั่งรถแบบมันขับกันหั้นเนาะ เจ็บแฮงอีหลี มาฮอดวานนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะมาฮอดวานมื้อซืน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าเมื่อยเนาะทุกคนแบบว่า เรานั่งรถเนาะมันเจ็บหลังแฮงอีหลีทุกคน แล้วก็มื้อนี้ แลงนะทุกคนเอ้ย ก็คือแม่สิพามา <coughs> เจ็บคอก็เจ็บคอทุกคนเอ้ย แม่สิพามาตกปลาทุกคน ไปเบิ่ง เพราะว่าแม่เฮ็ดงานเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเนาะทุกคน ก็เลย มาตกปลา แม่นี่บ่แม่มาปลาอ้วนอยู่แม่ อ๋อ ตอนนั้นปลาอ้วน อันนั้นอยู่นี่เนาะทุกคน ห้องเราอยู่พู้น อยู่พู้น เจ้าเฮ็ดอีสานน่ะแม่
ตกปลา
มันสิได้อยู่บ่
ว้าย
แปลกหูแปลกตาแฮงทุกคนเอ้ย มีตอกมีตึกมันสร้างบ่รู้ ครั้งแรกเนาะที่เคยมาไทย
บ่ได้มีงานดีๆก็ทักหาน้องเบลหน่อยเด้อ
น้องเบลนอนท่างานทุกคนอยากเฮ็ดงานเพราะว่าอยากได้ค่าเทอมเนาะ เดี๋ยวนี้หั้น อยู่ห้องซื่อๆทุกคนมีแต่
อืม
ทำงานช่วยแม่เล็กน้อยเนาะทุกคน
พอได้กินข้าว
ถ้าว่า ไผมีงานก็ติดต่อหาน้องเบลได้เนาะทุกคนเพราะว่าน้องเบลก็อยากเฮ็ดงานอยากหารายได้เสริมคือกันเนาะทุกคน บ่อยากอยู่ซื่อๆว่าซั้นซะได้มาแล้ว
แล้วเงินค่ารถในไสเมื่อบัดทีนี้
มันคือบ่กินเบ็ดเราแม่
มันเด้มันดึงดึงป่าอยู่บนที่ บุบะบุบะ
อุ๊ย หั้นเด้
อุ้ย
<laughs> อันนั้นบ่มันกินเขาว่าเบ็ดเจ้ามันสิหัก
เออ
อันนั้นเขาขายอิหยังแม่
ไป
อันนี้ในรถอะ
ไปตีบโอ้บ่ได้ถือเงินมากก็ต่อสู้เอาตีบ
อู้ข้างนอกเขาขายกระติบ ไม้พลอยกระติบ ไกลรถนิสัยดี
สิตึกป้าให้น้องเบลกินเนี่ยบ่มีเงินซื้อกับข้าวล่ะ
น้อง น้องเบลมาอยู่เนาะทุกคนเป็น อันเพิ่มท้องไปอีกท้องหนึ่งก็เลยบ่มีแนวกินบาดนี้
อืม
วังอันนั้น
เด้อ อ่าไปทางใดเบิดบาด
วังแรกก็กินเห็ดเพาะ ที่น้องเบลถือมาแหละทุกคนเอ้ย นี่ยังว่าอยู่แถบบ้านนอกเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้มีอิหยังหลาย สิได้กินอยู่บ่น้อ แฮะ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  เฮ้ย เฮ้ย เอาได้เซย
เอ็น เอ็นประมาทแม่อีก
<laughs>
ใส่แนวใส่บัดที่นี่
เอาคือได้เซยวะ
ไปเบิ่งว่ากระขู่ในห้องน้ำค่ะ พูดพูดห้องน้ำนี่นี่นี่ได้มีหยัง มีบ่ขู่ โอ้ได้ได้กระสอบกระสอบกระสอบ โอ้ เก่ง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 ในแนวกินแรงเลยพี่น้อง
โอ้ได้เซยเนาะ ปะสังปะนิน
ปนินอ้าว ฟึ่ม
มาแม่ค่อยใส่แหน่บัดนี้
ฮะ ไปใส่แหน่พะวะ
ข้อยสิลองใส่เบิ่ง
แม่เว้าแล้วมันต้องถือ เอาไปเฮ็ดอีหยังบัดนี้
เอาไปปิ้ง
ปลาแดดเดียว
เอาไปปิ้ง มาข้อยสิใส่
เอา
เอาจับ ให้มันเห็นข้อยเด้อ
เออ พูนพูนพูนไปพูนไปพูนมังแม่เฮ็ดพูน เด้อพี่น้องน้องเบลมาหากินเอาเองนี่อยู่ประเทศไทย วีไปวีไป เออ แหละ ล่อลุ่นเอาจุ่มลงที่แหละปลอมฮะเออ
ดึงแล้วก็ดึงคืน
นั่งทามันก่อน ว่าน้องเบลสิมีคิวหากินบ่ ขยัน อ้าวอ้าวอ้าว โอ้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  เออ
มันเป็นอยู่
ฮันเดฮันเดอย่าพาอย่าพาอย่าพา โอ้ยไปหยกมันแหละ มันปล่อยแล้ว
แจ้งโดนทุกคนเอ้ย
นี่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 ถึกแล้วมาอุ้ยสมาตัวจุยแถๆบัดที่นี่น้องเบลได้ป้าแล้วพี่น้องได้ป้าแล้วได้ป้าแล้ว เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา ตาย สมาได้ตัวหน่อยตัวย่อยแท้เนาะบัดที่นี่
เอา
สิเอาอยู่บ่แหละน้อยๆนี่
บ่เอาบ่
เออ
บ่เอาก็ปล่อยมัน
เอาเอาเอา เอา
มีสองคนทุกคนเอ้ยถือกันยาก ถึงแล้ว ถึงแล้วปาด
อู้พี่น้องเอ้ย
ปาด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 
ได้แล้ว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  ได้งานแรกแล้วพี่น้อง ปาดพี่โต
เป็นไง โอ้ยมันใหญ่ปั้นนี่พุ่นเนาะ ไปพอแล้วเฮาอ่ะ
ว้ายสมาสิว่าพอได้ซองโตอีก
เอาเฮากินอิ่มแล้วมันนะจะมาเอาไหม
เอา
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
ปากป้าพะหน่อยหน่อยบัดที่นี่
ตัวโคตรใหญ่อะ แล้วแล้วเนื้อมันนี่ เนื้อมันน่ะเป็นแบบ เนื้อมันแสบคืออยู่ลาวอยู่บ่
แสบเลยเนาะว้าว ป้าธรรมศาสตร์เด้อนี่บ่ได้เกลือเด้นี่
ให้มันถือก็ได้
อือ
ที่คอยอีกมันนี่
อ่ะเปลี่ยนกัน ให้สิได้บัดที่นี่พี่น้องเบลอีกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เอาไปมองแม่เอาไปหันเออหันแหละ แห่แม่เออเนี่ย อุ้ยห่วยตกได้ฮะ
ตกบ่
อือ
แห่ตกจากกำดอยไปเอาหอย
อุ้ยสกปรก จักมีแก้วมีกวด
มันเลิกกว่านี้
อืม นั่งลงนั่งลง
หอยแอบเขาก็ยานตกนะจะบอกว่า
<coughs>
เฮ้ย
มาทั้งพี่มาทั้งพี่เออหันละซื้อนาเจ้าฮะ มันจังโตใหญ่เออหันแหละ นั่นไดได้สิได้อยู่บ่ อันเดดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เสร็จโอ้ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ของน้องเบลได้เห็นบ่โอ้ยป้ายังดูดนมอยู่บาดที่นี่ ตายคัก ห่านเอาลงกะลางเอาลงน้ำ ป้ายังบ่ทันได้ป้านมแม่อยู่พี่น้อง เอาบ่ได้ ปล่อยโอ้โอ้ยเหงื่อมันห่ะ
สิได้กินอยู่บ่นะ
เอาเอา เอา เอา อืมดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วอย่าพาวอย่าพาวเสร็จบัดนี้ตัวใหญ่เลยไวไวไวน้องเบลได้แล้วน้องเบลได้แล้วน้องเบลได้แล้วเด้อพี่น้องพี่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ยกขึ้นแน่ยกขึ้นแน่บ่เห็นนี่ปาทิโท
นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เลยเด้อบัดนี้น้องเบลนี่ เสร็จบัดที่นี่
บอกแล้ว
เอาอะไรป้าละเต้นแน่บัดหนึ่งเต้นแน่บัดหนึ่ง
ติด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 
ปวดเป็นบ่ล่ะบัดที่นี่
ปะหันแหละ
ฮะ
อ้ายปนไม่ได้หรอก
เอา
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เอออันนี้แม่มัน
อันนี้แม่มันตัวเฮาได้ลูกมันเหรอ
เออนี่แล้วมันดูดนมแม่มันนี่แหละตัวใดมันนั่นค่ะ ลูกมันกำลังสิแลนไปกินนมนะฮะ
ปลามันมีหนุ่มติ
โย่ ว่าสั่นได้มันสิเลี้ยงลูกมันใหญ่
เอา
ก็มีนมนะเนาะ อืม
ไปเถอะเฮาว่าพอแหละ
นี่เด็กเหงื่อหยัง
เอามืดเนี่ย เอาอีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม
น้องเบลมีแต่จากพ่ออยู่เลยนะทุกคน
เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวกินกับตำบักหุ่ง แซ่บ
มันดึงนะไหม มันดึงแล้ว
แสดงว่าป้าอยู่นี่หลาย
ปลาลายอยู่นี่อู้ตัวนั้นคือสิใหญ่ แล้วมันใหญ่สุดอะมันโตปานไหน
โลป้าย
เอาแล้วคือบ่ได้ตัวใหญ่ใหญ่แบบนี้
อ้าวมันบ่มากิน
เฮ้ย ตัวกระติ๊ดเดียว เอา ตัวน้อยๆ โอ้ <laughs> ไปเถอะแล้วว่า เฮาว่าเฮาได้พอกินแล้วทุกคน
อ้าว ไว้นี่เนาะเบ็ดเฮามันมานเนาะ
เออ เบ็ดมาเฮาปานนี้แหละ
อะไรจังมาตึกใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อสำนีก่อนได้สามโต
เฮาสิเอาไปเฮ็ดหยัง
มีแต่แม่มันล้วนๆเลย เวียดงานกินบาบาทิน
นี่ทุกคน อันนี้เขาสิเอาไว้เฮ็ดช่างนี่
เอ้าเลี้ยงอันนั้นพ่ออันนั้นกุ้งพ่ออันนั้นป้าเด้
นี่นี่ ให้มันโตใหญ่ส่ำนึงแล้วก็เอาไป อีกบ่ใหญ่อีก
อืม
เหรอ
แม่แม่นบ่จักคือกัน แม่ก็กำลังมาอยู่ทั้งหมด
คุณทุกคนมอนน้องเบลผักอยู่นู้น
เห็น
แล้วก็มาหาอยู่นี่ ไป ได้แล้ว
อ่า
ได้ซ้ายขอเบิ่ง อู้ได้สามโต
เห็นบ่ มีแต่แม่มันก็พอมันพอมันตัวหนึ่งแม่มันสองโต
หาว่าพอมันโลป้าย จะเบิ่งเห็ดถือเหยอะอยู่ทุกคนเลย โอ้ผักอิหยังนี่
ตีตู้
อ๋อเขาปลูกเองได้เฉย อู้หอมมะลิทุกคน อ่า บรรยากาศ เสียงจักตึ๊ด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  นี่ ผมกันยุ่งยุ่งเลย
เบลกาสิมาเลี้ยงกุ้งนะแม่กะบ่ได้บ่ได้เลี้ยงเขาเอาเด็กน้อยเลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงกุ้งเขาบ่เอาเด็กน้อยนะทุกคนมีแต่มาอยู่ซื่อๆเดี๋ยวนี้นะ อยู่แบบนอนอยู่นะ
พี่น้องเอ้ย
ก็เลยหางานทุกคน
ปวดแล้ว
ได้มาน่ะคั่วโลด
เอ้า ปวดสดๆแล้ว
เฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เฮ็ดปลาแดดเดียว หรือบ่อันนั้นบ่วะไปซื้อเอากระปุ่นมาเฮ็ดน้ำกระปุ่นบ่วะ
เสียงรถโคตรดัง บ่บ่เขาบ่อยากกินข้าวปุ้น
บ่ เฮ็ดกระปุ่นน้ำยาปลาได
เออนั่นแหละเขาบ่อยาก
น้ำยาปลาแดก
คั่วปลาก่อนทุกคน น้องเบลย่างมาห้องก่อนเนาะทุกคนเพราะว่า อันนั้นสิอยู่ใกล้ ใกล้กับน้าสาวที่น้องเบลมานำเนาะทุกคนเราก็เลยพ่อกับแม่ไปหลิ้นอยู่นู่น เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งคร่าวๆหม้องที่น้องเบลพักเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่ นี่ก็สิเป็นหม้องครัวกินเนาะทุกคนที่แบบว่า เออครัวกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อิหยังจั่งซี้ แล้วก็มีผักเด้อทุกคนเด้อ นี่สวนผัก เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเบิ่งทุกคน ถ้าคลิปหน้าเด้อถ้าไผอยากเบิ่งว่าหมากแตงหมากอิหยังมันใหญ่ส่ำใดแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่ง นี่แบบเบิ่งคร่าวๆไปก่อนหั้นนะ เออเบิ่งคร่าวๆ ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเบลแหน่เด้อ อย่างที่อย่าลืมก็คือ อย่าลืมมีงานดีๆเนาะทุกคน อย่าลืมติดต่อมาหาน้องเบลเนาะทุกคน เพราะว่าอยากเฮ็ดหั้นแหละทุกคน เพราะว่ามาอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ เพราะว่า เราเฮ็ด เพื่อแบบเพื่อเปิดเทอมเราก็ได้เงินค่าเทอมอิหยังจั่งซี้หั้นนะ เราคิดแบบนั้นเนาะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อทุกคนฝาก เอฟ ซี ฝั่งไทยฮักแพงเบิ่งแยงน้องเบลแหน่เด้อทุกคน คลิปนี้ อี พี นี้ก็จบไปส่ำนี้เนาะทุกคนบ่มีหยังถ่ายซ้ำซาอยู่นี่ก็แบบ บ่ได้ไปไสหั้นนะ ก็สิส่ำนี้เด้อทุกคน บ๊ายบาย